โอ้ยจะเอามาพักก่อนละกัน
หยุดนะนี่คือการปล้น
โอ๊ย โอ๊ยกลัวจังเลย
โอ๊ยเธอนี่มันเข้าใจยากจริงๆเลย
พี่โจรจ๋าเอาจะต้องผ่าตัดเงินทั้งหมดนี้นะฉันจะต้องไปใช้ผ่าตัดเห็นไหมเนี่ย
เจ็บมากไหมอ่ะ
2MadamesTV ภูมิใจเสนอ เฮฮาหน้าจอ
แม่โจรมุมตึกอย่างเราเนี่ยเข้ามุมตึกมาตั้งหลายวันแล้ว ไม่มีใครมาให้ปล้นเลยมาให้ปล้นเลย
ไม่มีใครมาให้ปล้นเลย
อดอดอยากอยากเฮ้ย
โอ้ย วันนี้โบนัสกลางปีออกโอ้ยเงินเท่าไหร่วะเนี่ย5 ล้านได้มั้ง โอ้ยฉันจะเอาเงินไปทำอะไรดีเนี่ยเอาไปพักก่อนละกัน
หยุดนะนี่คือการปล้น
ปล้นคืออะไร ไม่รู้จัก
เธอไม่รู้จักการปล้นเหรอ
ไม่รู้จัก
การปล้นก็คือคนที่ปล้นเนี่ยจะถามว่ามีเงินเท่าไหร่แล้วก็เอาเงินมา
อ๋อถ้าอย่างนั้นแกแหละหยุดแล้วเอาเงินมาให้ฉันให้หมด
เฮ้ย ไม่ใช่ละ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องถามว่าเธอมีเงินเท่าไหร่เพราะฉันเป็นโจร
แล้วโจรคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
โจรก็อย่างนี้ไง
โอ๊ยนี่มันก็โจรแล้ว
เอ้า โอ๊ยหยุดนี่คือการปล้น
ปล้น ฉันต้องกลัวเธอไหม
หัวสิก็นี่คือการปล้นนะ
อ๋อกลัวโอ๊ยกลัวจังเลยโอ๊ยกลัวโจรปล้นมันน่ากลัวมากเลยตัวสั่นไปหมดแบงค์สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่างกับผีเจอผีที่โจรโอ้ยเธอนี่มันเข้าใจยากจริงๆเลยฉันเป็นโจรไงฉันจะมาปล้นเธอ
พี่โจรจ๋าโปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชราหน่อยเถอะนะ นะพี่โจรนะ
โอ้ยไม่ได้เธอมีเงินส่งเงินมาให้ฉันทั้งหมดเลย
โอ๊ยไม่ได้หรอกฉันเนี่ยเจ็บขามากเลยจะต้องผ่าตัดเงินทั้งหมดนี้นะฉันจะต้องไปใช้ผ่าตัดเห็นไหมเนี่ย
เจ็บมากไหมอ่ะ
เจ็บมากเลยเนี่ยขาเป๋
ฉันมีเงินอยู่หน่อยนึงเอาไปสมทบทุนในการรักษานะ
มีน้อยมีมากเอาไว้ก่อน
แต่เธอมีเครื่องประดับนะส่งมาให้ฉัน
โอ๊ยไม่ได้หรอกอันนี้นะมันเป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฉัน ท่านอยู่บนสวรรค์นะถ้าพี่โจรเอาเครื่องประดับฉันไปนะท่านจะต้องไม่สงบสุขแน่เลยปู่จ๋าย่าจ๋าตาจ๋ายายจ๋า
โอ้ยไม่ได้ฉันเป็นโจรเธออย่ามาต่อรองฉันนะ
ปืนน่ากลัวจังพี่โจรลดปืนลงก่อนเถอะนะ นะ นะ ปืนอยู่ในมือเราแล้วหยุดนะ นี่คือการปล้น
เฮ้ย
มีเงินมีเสื้อผ้ามีอะไรเท่าไหร่ถอดออกมาให้หมดเลย
เฮ้ยเอาคำเราไปใช้ซะแล้ว
เออไม่ต้องพูดเยอะถอดออกมา
เงินน่ะเธอเอาไปแล้วไงที่ซุกนมไปเมื่อกี้อ่ะ
เออไม่มีเงินก็เอาถอดเสื้อผ้ามา
เสื้อผ้าเลยเหรอ
ถอดให้ไม่เหลือเลย
เสื้อผ้าก็จะเอาเหรอ
เออหน้ากากก็เอาเนี่ย ถอดมา
กางเกงก็จะเอาเหรอ
นี่ไงโจร ดีมาก เสื้อกล้ามก็ถอดมา
อย่าเลยเดี๋ยวโดนแบนนะ
แบนอะไร
เดี๋ยวเห็นหัวนมแล้วแบน
นมแบน
<laughs> แบน
อ๋อ ปืนก็มีแล้วเสื้อผ้าปลอมตัวหน้ากากก็มีแล้วแถมปล้น เงินจากโจรได้อีกไปเราไปมุมตึกถัดไปดีกว่านี่แหละคือโจรที่แท้ถูก
เหนือโจรยังมีโจรที่แท้ทรูอยู่
นี่แหละคือโจรที่แท้ถูก แล้วติดตามความสนุกกับเฮฮาหน้าจอในตอนถัดไปนะจ๊ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย